Apple ประกาศกำหนดเวลาคีย์โนตงาน WWDC ยี่สิบเอ็ด วันที่ เจ็ด มิถุนายนทางการ เริ่มเวลาเที่ยงคืนประเทศไทย Apple ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก iPadOS สิบสี่จุดหก และ watchOS เจ็ดจุดห้า ตัวเต็มออกมาแล้ว มีอะไรใหม่บ้าง ดูได้ที่นี่ พร้อมอัปเดตข่าวไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple ประกาศกำหนดเวลาคีย์โนตงาน WWDC ยี่สิบเอ็ด วันที่ เจ็ด มิถุนายนทางการ เริ่มเวลาเที่ยงคืนประเทศไทย จะได้เห็น iOS iPadOS macOS tvOS และ watchOS เวอร์ชันใหม่ วันนี้ Apple เผยกิจกรรมน่าสนใจในงาน Worldwide Developer Conference ประจำปีนี้ รวมถึงกำหนดเวลาสำหรับ Keynote และ Platform State of the Union พร้อมกันนี้ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงสิ่งที่นักพัฒนาจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอนาคตของ iOS iPadOS macOS tvOS และ watchOS ชุมชนนักพัฒนา Apple จากทั่วประเทศจะได้มารวมตัวกันในงาน WWDC ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเปิดให้ทุกคนเข้าร่วมฟรี เพื่อเรียนรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยี เครื่องมือ และเฟรมเวิร์กใหม่ๆ ที่เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนา และงานประชุมนี้ยังเปิดโอกาสให้นักพัฒนาได้ทำกิจกรรมร่วมกัน รวมถึงพูดคุยโต้ตอบกับวิศวกรของ Apple โดยตรง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการสร้างแอป และเกมอันล้ำสมัยที่สร้างความแตกต่างให้กับแพลตฟอร์ม Keynote จาก Apple คืนวันที่ เจ็ด มิถุนายน เวลาเที่ยงคืนประเทศไทย WWDC ยี่สิบเอ็ด เปิดงานด้วย Keynote ซึ่งจะมาเผยอัปเดตใหม่ๆ อันน่าตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแพลตฟอร์มทั้งหมดของ Apple ภายในปีนี้ โดยผู้สนใจสามารถรับชม Keynote ที่สตรีมจาก Apple Park ได้โดยตรงทาง แอปเปิล ดอท คอม แอป Apple Developer และแอป Apple ที วี และ YouTube อีกทั้งยังสามารถย้อนดูหลังจากที่สตรีมจบแล้วได้ทุกเมื่อ Platform State of the Union เช้าวันที่ แปด มิถุนายน เวลา สี่นาฬิกาประเทศไทย เจาะลึกเครื่องมือเทคโนโลยี และความล้ำหน้าใหม่ๆ ในแต่ละแพลตฟอร์มของ Apple ที่จะช่วยนักพัฒนาสร้างสรรค์แอปที่ดียิ่งขึ้น Platform State of the Union จะสตรีมผ่านทางแอป Apple Developer และเว็บไซต์ Apple Developer Apple Design Award เช้าวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน เวลา สี่นาฬิกาประเทศไทย Apple Design Award เป็นรางวัลที่เรามอบให้เป็นประจำทุกปี เพื่อยกย่องศิลปะแห่งการสร้างสรรค์ ความประณีตพิถีพิถัน และความสำเร็จในเชิงเทคนิคของนักพัฒนา Apple การมอบรางวัล Apple Design Award จะสตรีมผ่านทางแอป Apple Developer และเว็บไซต์ Apple Developer โอกาสในการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบเอ็ด มี session เจาะลึกหัวข้อต่างๆ กว่า สองร้อย session พร้อมด้วยห้องปฏิบัติการแบบตัวต่อตัว และอีกมากมาย ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วม ได้พูดคุยโต้ตอบกับวิศวกรและดีไซเนอร์ของ Apple อย่างไม่เคยทำได้มาก่อน เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือและเทคโนโลยีล่าสุดที่จะช่วยนักพัฒนาสร้างสรรค์แอปเจเนอเรชันถัดไป โดยที่สมาชิกโปรแกรมนักพัฒนาของ Apple สามารถขอสิทธิ์รับคำปรึกษาในห้องปฏิบัติการแบบตัวต่อตัวกับผู้เชี่ยวชาญของ Apple ที่มีมากกว่า หนึ่งพัน คน เพื่อสอบถามข้อสงสัยเกี่ยวกับ เอ พี ไอ ล่าสุด และแนวทางปฏิบัติที่เหมาะสม รวมถึงลงทะเบียนเพื่อรับการรีวิวอินเทอร์เฟซผู้ใช้ และการออกแบบได้ ยิ่งกว่านั้นยังมีวิศวกรของ Apple ประจำการใน Apple Developer Forum ตลอดทั้งสัปดาห์ เพื่อตอบคำถามและพูดคุยเรื่องทางเทคนิค นอกจากนี้ตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายนเป็นต้นไป จะมีการเผยแพร่วิดีโอของ session ต่างๆ ให้รับชมทางแอป Apple Developer และเว็บไซต์ Apple Developer อีกด้วย กิจกรรมพิเศษ นอกเหนือจาก session และการให้คำปรึกษาในห้องปฏิบัติการโดยวิศวกรและดีไซเนอร์ของ Apple แล้ว ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบเอ็ด ยังมีอีเวนต์และกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อยกย่องบรรดานักพัฒนา และเป็นที่พบปะสำหรับทุกคนในชุมชน ทั้งการแข่งขัน เขียนโค้ด และออกแบบ การเรียนรู้จากวิศวกรรับเชิญ และอีกมากมาย Pavilion อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มมาในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบเอ็ด คือ Pavilion ซึ่งเป็นวิธีง่ายๆ ที่จะช่วยให้นักพัฒนาสามารถเลือกดู session ห้องปฏิบัติการ และกิจกรรมพิเศษในแต่ละหัวข้อ เรื่องที่ตรงกับความสนใจ โดยที่ผู้เข้าร่วมงานสามารถปรับแต่งประสบการณ์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ในแบบของตัวเอง แล้วเลือกดูเนื้อหาที่จัดกลุ่มแยกเป็นหัวข้อเรื่องต่างๆ อย่าง Swift ยู ไอ Developer Tool Accessibility and Inclusion และอีกมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้มีเฉพาะในแอป Apple Developer เท่านั้น Apple ชื่นชมความสามารถของนักพัฒนาระดับนักเรียนนักศึกษาจากทั่วโลก จึงจัดการแข่งขัน Swift Student Challenge ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาทุกช่วงอายุ ได้แสดงฝีมือที่เกิดจากความชื่นชอบในการเขียนโค้ด โดยการสร้าง Playground ของตัวเองใน Swift และจะประกาศรายชื่อผู้ชนะในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ ขอแนะนำให้นักพัฒนาดาวน์โหลดแอป Apple Developer ซึ่งมีการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ยี่สิบเอ็ด ให้ทราบก่อนถึงวันจัดงานในวันที่ เจ็ด มิถุนายน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วันนี้ Apple ปล่อย iOS สิบสี่จุดหก และ iPadOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็มออกมาให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตใช้งานแล้ว รวมถึง watchOS เจ็ดจุดห้า ตัวเต็มด้วย จะมีอะไรใหม่ไปติดตามกันเลยครับ iOS สิบสี่จุดหก Podcast การรองรับการสมัครรับสำหรับช่องต่างๆ และแต่ละรายการ AirTag และค้นหาของฉัน ตัวเลือกหมดสูญหายจะเพิ่มที่อยู่อีเมลแทนเบอร์โทรศัพท์สำหรับ AirTag และอุปกรณ์เสริมที่มีเครือข่ายค้นหาของฉัน AirTag จะแสดงเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกปิดบังส่วนของเจ้าของเมื่อแตะด้วยอุปกรณ์ที่สามารถใช้งาน เอ็น เอฟ ซี ได้ การช่วยการเข้าถึง ผู้ใช้สั่งการด้วยเสียงสามารถปลดล็อก iPhone หรือ iPad เป็นครั้งแรกหลังจากเริ่มต้นทำงานเครื่องใหม่ได้โดยเพียงใช้เสียง รุ่นนี้ยังแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปนี้ได้อีกด้วย การปลดล็อกด้วย Apple Watch อาจไม่ทำงานหลังจากใช้การปลดล็อก iPhone บน Apple Watch เตือนความจำอาจแสดงเป็นบรรทัดว่าง ส่วนขยายของการปิดกั้นสายโทรอาจไม่แสดงในการตั้งค่า บางครั้งอุปกรณ์บลูทูธอาจเลิกเชื่อมต่อ หรือส่งเสียงไปยังอุปกรณ์อื่นในระหว่างคุยสายปัจจุบัน iPhone อาจประสบปัญหาที่ทำให้ประสิทธิภาพลดลงในระหว่างเริ่มต้นระบบ iPadOS สิบสี่จุดหก Podcast การรองรับการสมัครรับสำหรับช่องต่างๆ และแต่ละรายการ AirTag และค้นหาของฉัน ตัวเลือกหมดสูญหายจะเพิ่มที่อยู่อีเมลแทนเบอร์โทรศัพท์สำหรับ AirTag และอุปกรณ์เสริมที่มีเครือข่ายค้นหาของฉัน การช่วยการเข้าถึงผู้ใช้การสั่งการด้วยเสียงสามารถปลดล็อก iPhone เป็นครั้งแรก หลังจากเริ่มการทำงานเครื่องใหม่ได้โดยเพียงใช้เสียง รุ่นนี้ยังแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปนี้ได้อีกด้วย เตือนความจำอาจแสดงเป็นบรรทัดว่าง บางครั้งอุปกรณ์บลูทูธอาจเลิกเชื่อมต่อ หรือส่งเสียงไปยังอุปกรณ์อื่นในระหว่างพูดคุยสายปัจจุบัน WatchOS เจ็ดจุดห้า ประกอบด้วยคุณสมบัติการปรับปรุง และการแก้ไขข้อบกพร่องใหม่ๆ เข้าถึงเนื้อหาการสมัครรับในแอป Podcast รองรับแอป อี ซี จี และ Apple Watch Series สี่ ขึ้นไปในมาเลเซียและเปรู รองรับการแจ้งเตือนจังหวะการเต้นของหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอในมาเลเซียและเปรู สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาความปลอดภัยของรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ของ Apple โปรดไปที่เว็บไซต์ support dot apple dot com slash th th slash ht สองศูนย์หนึ่งสองสองสอง และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมแอดมินต้นกล้า สวัสดีครับ